ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการพูดถึงนักเตะแลกฟรีทุกคนหรือว่าตัวฟรีที่น่าแลกมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีใครกันบ้างรวมไปถึง เทคนิคการอัพค่าพลังของนักเตะนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าอัพยังไงกันบ้างจะได้ค่าพลังที่สูงที่สุดหรือว่าโหดที่สุดก็มาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ ก็เรามาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือทำการพูดถึงนักเตะตัวฟรีทุกคนหรือว่าตัวแลกฟรีด้วยไอเทมดาวหรือไอเทมของ Nominating Contract นะครับ สำหรับล่าสุดคือเป็นแพ็คของเนี่ยทุกคน Mid-Season MVP นะครับก็เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆเลยนะครับมีทั้งหมด 8 ตัวเลยด้วยกันนะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมอีก 2 ตัวก็คือที่อยู่ใน match pass นั่นเองนะครับ สำหรับ 8 ตัวที่อยู่ในนี้ก็คือนำทัพโดยเดแคนไรท์คนอองตวนกริสมันนะครับวิคาริโออะไรประมาณนี้นะครับก็ทุกคนอยากแลกใครกันบ้างหรือแลกใครกันมาแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาเลยครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคการอัพค่าพลังกันบ้างแล้วกันนะครับว่าอัพยังไงจะได้ค่าพลังที่สูงที่สุดนะครับ เริ่มที่คนแรกเป็นฝั่งของเดแคนไรท์คนมาตำแหน่งของกองกลางตัวรับหรือว่า DMF นะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 98 นะครับก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาคนที่ 2 คืออองตวนกริสมันนะครับค่าพลังเยอะที่สุดในแพ็คก็คืออยู่ที่ 99นะครับทุกคนสำหรับอองตวนกริสมันจากแอตเลติโกมาดริดนะครับ และต่อมาคนที่ 3 คือตำแหน่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กหรือว่า CB ทุกคนค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 96 นะครับแล้วก็คนที่ 4 ก็คือปีกขวาของ PSV ไบโฮเฟนนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 97 นั่นเองนะครับ ต่อมาคนที่ 5 คนเป็นทางฝั่งของวิคาริโอนะครับ มาตำแหน่งของผู้รักษาประตูของท็อตแนมฮอสเปอร์คนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 96 เลยนะครับสำหรับวิคาริโอ และต่อมาคือกองหลังเซนเตอร์แบ็กจากยูเวนตุสนะครับทุกคนค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 94 นะครับ คนต่อมาคือโทนี่โกสนะครับสำหรับโทนี่โกสก็คือเป็นนักเตะที่อยู่ทางฝั่งของ match pass นั่นเองนะครับก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 97 เลยทีเดียวนะครับ คนต่อมาคือตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 94 นั่นเองครับทุกคนและต่อมาก็คือนี่เลยนะครับ มาตำแหน่งของกองกลางตัวรุกอีกหนึ่งคนนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 95 เลยนะครับสำหรับริคาร์โดออต้าและต่อมาคนสุดท้ายก็คือกองกลาง CMF นะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 94 นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนที่ดูอยู่นะครับแลกใครกันบ้างหรือว่าเล็งใครไว้บ้างรอแลกใครกันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาเลยนะครับแล้วก็เมื่อแลกมาแล้วนะครับก็สามารถอัพตามที่ผมทำการไล่เรียงไปเมื่อกี้ได้เลยนะครับจะได้ค่าพลังที่สูงที่สุดและโหดที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับ และสำหรับใครที่ไม่ทราบว่าจะหาดาวได้จากไหนก็คือหาได้ทาง match pass เองนะครับวันนี้ก็สามารถไปเล่นนะครับทุกคนหรือว่าสะสมเพื่อรับ match pass ในส่วนของไอเทมดาวจาก match pass ได้เลยนะครับวันนี้ก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยแล้วกันนะครับเพื่อรับไอเทมดาวฟรีแล้วก็มาเล่นนักเตะฟรีกันนั่นเองนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.